สวัสดีจ้ามาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยนะจ้าคลิปนี้ก็คือต่อจากคลิปของ คลิปที่แล้วนะจ้าเพราะว่าอะไรที่จริงน่ะคลิปนี้ก็จะไปใส่กับคลิปที่แล้วเนี่ยพอดี อ่ามันไม่มีพื้นที่ในโทรศัพท์พี่น้องอืมก็เลยคลิปที่แล้วก็เลยตัดจบคลิปไปเลยแล้วมาต่อคลิปใหม่จ้ะ อ่าก็คือตอนนี้ก็คือจะออกเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วจ้าอืมส่วนแม่เอ็มม่ากับไอ้น้อยน่ะเอากระเป๋าไปเก็บแล้วเอากระเป๋าที่ไอ้น้อยเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ตรงนี้โรงแรมห้าดาวจำจำจำซื้อบ่ได้แล้วเนาะจ้ะเนาะจากโรงแรมอย่างก็เลยเอาของไปเก็บแล้ววันนี้กลับมากลับมารับเด็กน้อยเพราะว่าเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่เพราะว่าเขาให้เช็คเอาท์ออกช้าหน่อยได้บ่ายโมงเพราะว่าไม่มีลูกค้าค่ะก็เลยเช็คเอาท์ออกช้าหน่อยบ่ายโมงจ้ะเอากระเป๋าไปเก็บแล้วก็มารับลูกรับหลาน ทีนี้จะนั่งรถของโรงแรมแล้วจ้ะออกไปปากซอยเข้า แล้วก็จากปากซอยเข้ามาโรงแรมเขาจะมีรถฟรีให้เหมือนที่แม่เอม่าเคยเคยพูดนั่นแหละจ้ะอันนี้จะเป็นโซนอาหารเช้า นั่งกินอาหารเช้าชิวๆชอบมากกระโจมตรงนี้ซุ้มตรงนี้สวยๆวันนี้ก็แดดเหมือนเดิมจากที่จอมเทียน อันนี้ก็เป็น โซนสระว่ายน้ำแม่มาก็ชอบมากเพราะว่ามันกว้างกว้างไม่เท่าไหร่มันยาวแล้วก็สวยมีคล้ายๆอ่างจากุจี ที่แบบว่าเวลามันน้ำมันพุ่งขึ้นมาโดนก้นโดนตูดอะไรเงี้ยจะชอบแต่ไม่เคยนั่งหรอกไม่ได้นั่งไม่ได้เล่นเลยไม่มีเวลาให้แต่ลูกให้แต่เอม่าเล่น นานอันนี้เป็นเรือได้จ้ะใครอยากนั่งเรือก็นั่งใครอยากนั่งเบาะใหญ่ก็นั่งได้จะชอบมากมันเป็นแบบ ต้นไม้เยอะนะจ้ะคนชอบต้นไม้นะอืมอันนี้ก็แม่มาก็มาเดินถ่ายรอไอ้น้อยทำเรื่องเช็คเอาท์เช็คอะไรออกนะจ๊ะพี่น้อง ก็เลยเราไม่อยากให้เสียเวลาก็มาถ่ายดูต้นไม้สวยๆว่าต้นไม้มีชื่ออะไรมั่งจังสิละ
แปด
เอ็มม่าเนาะขนาดมันบ่สูงมาไหนยังว่าที่แรกว่าคิดราคาเด็กค่ะว่าซั่นน้องคนนั้นเหรอเออว่าซั่น อ๋อน้องเขาสูงคิดราคาผู้ใหญ่ <laughs> ว่ามันเกี่ยวอย่างกันว่ากูแล้วป่ะป้า
เอาความสูงใช่ไหม
น้องเขาสูงคิดราคาผู้ใหญ่ว่าซั่น
เอา ถึงเขาจะสูงเขาก็ไม่ได้กินเยอะเพราะเขาเป็นเด็ก
เออ เธอแม่เขานั่งถ่ายรูปตรงนั้นเหรอสวยนะสองสาวอันนี้พวกแม่เอ็มม่าเรียกตุ๊กตุ๊กเด้อจากตุ๊กตุ๊กของโรงแรมพากันนั่งตุ๊กตุ๊กของโรงแรมออกไปหารถแท็กซี่แท็กซี่ก็คือรถสองแถวนั่นแหละจ้ะพี่น้องจะเหมาจะพากันไปเล่นตลาดตะลีไปเล่นห้างก็ว่ากันไปให้พี่อ้วนให้พี่อ้วนนั่งรอที่ อ่าที่โรงแรมจ้ะ เนี่ยจะไปกันแล้ว
จนจนหลับบ่
หาอะไรลูกโทรศัพท์หนู
อ่ะมันก็อร่อยเนี่ย
เอ้าโอ้ย่าโอเค ว่ามันหิวข้าวบ่
ลงชั้นใต้ดินเหรอคะ
ใช่ครับ จะมีลิฟต์มาของชั้นหนึ่งนะฮะ
น้องแว่นน้องแว่นนี่ครับตลอดเลยรถอันนี้
พอน้อย ดี สอบนี่
กูออกละมือละหลาย คนเดี๋ยวนี่สิกินหอดเฮาได้ลูกเขาเห็นเฮาเสมอมือละหลายรอบ
เออ
เอามาอีกแล้วเหรอครับ ค่ะวันรอบเมื่อกี้ไปกินไอศกรีมรอบนี้มากินอาหารเย็น รอบถัดไปมาเดินบนพระอาทิตย์ตกดิน
อ๋อมาอีกแล้วเหรอครับมา
เออ
เอาพระอาทิตย์ต้นดิ่งนะแต่คนสวย
เอากระตกหนาหา นี่แหละเขาจะมาส่งเราตรงนี้ทุก
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่หน้าปากซอยนะ
บอกว่าบ้านในตอนนี้เราจะบ้านอะตรงนั้นเลยสันไอมาว่าหรือมาส่งให้ลินทะเลมาว่า
ไปที่ประจำ
เดี๋ยวให้ฉันลงก่อนฉันจะถ่ายพวกเธอโอ้ตาย
อย่าไปลงลูก ขายลูกเขาไม่ได้มาขาย โรตีเขาไม่ได้มาขายลูกเอาไอ้มาลง
ขอบคุณค่ะเห็นไหม
เดี๋ยวนะ
เราจะอยู่นั้นเราจะป้อนอยู่นั้นเหรอ
ไม่ใช่บ้านอะตรงนี้ลูกเรามาเอาแท็กซี่เฉยๆเออเดี๋ยวมันมี
แท็กซี่ดี
มันเย็นอยู่ฮะ โอ้ยลูกกูก็ขึ้นจากน้ำก็อยากอาบน้ำอีกแล้วน้อย เนี่ยหนูเห็นปูไหม
อันนี้ร้านปูเป็น ร้านอาหารทะเลชื่อดังที่ พัทยาใครมาก็มาเลยจ้า
เออเดี๋ยวลูกลงตุกเนี่ย
อาหารอร่อย จะพามากินทุเรียนครั้งแรกของปีนี้จ้า
เอามังคุดจะมีแต่คนสวย
ต้องการกินแบบไหน
เออมามา
ฉันกินแบบแข็งกรอบนอกนุ่มใน
เอาว่ากันมา
เอาเอาเลือกให้เลย เธอกินนิ่มเธอชอบกินนิ่มแต่ฉันต้องกินกรอบนอก
ไม่ก็กรอบนอกนุ่มในก็ได้เพราะจะไม่ได้กินกับข้าว
อ๋อ
เออกูกินเล่นกินเล่นซื้อ
แบบว่าเอาไปนี่กินได้เลยนะ
ๆอันนี้เท่าไหร่จะนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบ
มังคุดทุกลูกร้อยสามสิบ
อืมอันนี้ห้าร้อยสามสิบเตี๋ย
เพราะว่าเราไม่มีมีดปอกนะคะ
หนูเป็นคนที่น่ารักมากชอบกินของแข็ง
เอาแต่ว่าผู้ใด
เริ่มอ่อนแล้วนะเนี่ย
ผู้ใดบ่มักของแข็งบ่บ่น่ารักติ
ธรรมดาอ่อนแต่มันแข็งในครับ
โอ้มันแข็งในข้างนอกอ่อน
นอกอ่อนเสือคนขาย
ขอข้าชอบคุยสนุก
จ้า
เราจะไป
ยากวะแปลวที่ล่ะ
นั่นมาแล้วรถแท็กซี่แท็กซี่วันนี้หายาก
หาไม่อยากบอกผมนี่เอาอีกคัน
มา
โอ้ยเมื่อกี้หนูโทรหาก็ไม่มีใครไปรับหนูเลยหนูหนูต้องนั่งรถโรงแรมออกมาหาแท็กซี่
โทรไปหาผมไม่เอาวินมอเตอร์ไซค์มาเขามีรถยนต์
โอ้ย
ผมจะไปไหนอ่ะ
หนูจะไปหนูจะ
กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ไม่วันวันวันนี้ยังไม่เข้ากรุงเทพ
จะไปไหนบอกผม
เอาเบอร์มาเดี๋ยวหนูติดต่อหนูจะไปกรุงเทพอ่ะ
เอาศูนย์เก้าแปด
เอา
เอาไอดี
เดี๋ยว
ไอดี
เดี๋ยวนะ
เร็วๆก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตกนะ
ตัวผมไปคิด
โอ้ยกำลังอร่อยเนี่ย
เอามาอีกอันนึงหลาน
เอาอีกอันนึงอีกอันนึง
เอาออยเอาไหมลูก
เนื้อแบบนี้มีไหมอยู่ไหน
เดี๋ยวใจเย็นครับ
กินก่อนเนื้อกูอยาก
เออกินเลย
ใจเย็นๆป๋าแต่กินแน่
ไม่อยากจะเคาะดูไม่ใช่ไหม
เอาเคาะไปพอใจเลยเคาะให้แตก
อยากจะเคาะไปได้เลย
ประมาณนี้แหละฉันกินถ้ากินกว่านี้ฉันไม่กินนะฉันทิ้งนะ วันนั้นซื้อมา
ครับ ป๋าก็แข็งนี่เลย
อร่อย
ฮะ ป๋าก็แข็งเลย
แข็งอยู่
แล้วทำไมชอบแข็งอีก
อ้าวกินทุเรียนยังไง
เอาแบบนี้อีกลูกนึงหาให้หนูหน่อย
กินทุเรียนยังไง
แกงนี้สำหรับกินเลนลูกก็ถ้ากินกับข้าวเหนียวเขาต้องเอามีกูนี่เป็นว่าอันนี้แข็งมันเคยกินนี่ก็เลยบอกว่าอันนี้สำหรับกินเลนสะดอก น้ำ ไม่ใช่มีคนเหรอเธอ ทั้งไข่ทั้งแดงไหมเป็นตะยิกไหมเหมือนลูกอะไรลูกตำลึงอ่ะขี้ขี้อายอ่ะไปไป
ไปลง
ปลาเข็มบ่มีเด้อปลาเข็มมาได้กดอย่างเด้ออยออยมีเงินไทยบ่ น่ะใส่หัว เสื้อเขามีมาลงมาสิมา
แต่คนนี้สีไม่ดี
มาตลาดจ้ะตลาดแรง ตลาดแรงอยู่ใส่บุญไอ้น้อยพามา ให้น้อยพามาเที่ยวตลาดนัดเทพประสิทธิ์ประสันพี่น้องมาซื้ออาหารซื้อเสื้อผ้าพร้อมคุณหน่อยสด อาหารการกินบ้านเราก็ละลานตาน่าอร่อยไปทุกอย่างเหมือนเดิมนะจ้าส่วนพี่ออยก็จัดปลาหมึกก่อนเลยว่า แม่ถ้าออยกลับบ้านออยที่กินปลาหมึกหลายๆเลยที่เสียบไม้นะว่าซั่นอันนี้มาซื้อปลาหมึกให้พี่ออยจ้า น่ากินมาจากพุ่นน่ะปลาหมึกตัวละเก้าสิบแปดสิบมีไข่นำทันตัว
ขายเป็นถุงละห้าสิบ ไม่ค่ะเป็นตักตักละห้าสิบค่ะไอ้ตักละยี่สิบสามตักห้าสิบรวมได้ไหมคะรวมได้สามอย่างสามอย่าง นะคะ อืม ก็ตั๊กแตน
ส่วนแม่มาก็เอาเขาบอกว่าตักละยี่สิบจ้ะ แม่แมลงทอดบ้านเราตักละยี่สิบสามตักห้าสิบ รวมได้แต่รวมได้สามอย่างแม่มาก็เอาตั๊กแตนดักแด้นี่ชอบมากแล้วก็เอาเขียดจ้ะทีนี้แม่ค้าเขาก็เอาไปทอดให้ใหม่ทอดให้ใหม่แล้วก็ค่อยมาปรุงให้เราแต่ว่าปรุงปรุงเค็มน้อยนึงก็เลยกินได้น้อยเดียวจ้ะแล้วดักแด้มันก็ไม่นุ่มไม่อร่อยแล้วก็เลยทิ้งไปจ้ะ ส่วนอันนี้มาสั่งส้มตำพี่น้องสั่งส้มตำไม่ได้สั่งปูนะแต่ถ่ายปูให้ดูเฉยนี่ รอส้มตำ
เจ็บเท้า แล้วก็เอาไปซื้อที่สล็อตอาซิฟาน
เออมันขวางทางเพิ่นเดี๋ยวแม่ต้องเอาไปนะซื้ออาหารเสร็จสาวๆก็นั่งกินที่โต๊ะจ้ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเพราะว่าอะไร โทรศัพท์มันเต็มจ้ะ สาวๆนั่งกินอิ่มแล้วส่วนแม่มาจะไปกินที่ห้อง แล้วก็นั่งกินอิ่มแล้วก็นี่แหละของที่ซื้อแล้วก็นั่งรอนั่งรอไอ้น้อยนั่งรออะไรไอ้น้อยไปเรียกแท็กซี่จ้ะแท็กซี่ก็คือสองแถวเหมือนเดิมนั่นแหละ อืมส่วนอีเลนากับเอมม่ามาอยู่ในเซเว่นจ้ะเพราะว่าฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่อีเลนากับเอมม่าเนี่ยไม่ได้ซื้อของเขาหรอกคือเข้ามาเอาแอร์ซื้อๆจ้าเพราะก่อนหน้านี้เข้าไปแล้วสองรอบซื้อของรอบนี้ไม่ได้ซื้อของ อ่านั่งรอกันต่อไปจะมารวมตัวกันแล้วเดี๋ยวอ๋อพี่ออยพี่ออยเข้าไปในเซเว่นซื้อของหรือเปล่า พอไอ้น้อยได้รถมาก็ส่วนมากก็มีแต่เหมาเนาะจ้ะเนาะรถสองแถวง่ายดีแล้วเราคนเยอะอย่างเงี้ยเหมาคุ้มกว่าไปนั่ง ไปนั่งแบบธรรมดาสิบบาทนะจ๊ะตอนนี้ก็มามาถึงหน้าโรงแรมไปแล้วจ้ะเด้อก็จ่ายตังค์แล้วก็จะไปนวดกันจ้ะ
ไป
แม่เอ็มม่าจะนวด
เดี๋ยวปล่อยลูกไปรถค่ะ
ไทยพี่แนะจะนวด
มีบ่
ออยส่วนพี่ออยจะนวดเท้าจ้ะ
ลงมาแล้วจ้ะออกจากตลาดแล้ว เธอเอาเออป้าน้อยจะพัสโพหนูแล้วแม่ก็จะมานวดอ๋อ
ปิดหน้าแล้ว <laughs> อายอ่ะ
ปิดหน้า
ต้องอายหรอกแม่ถ่ายรูปน้อง
นวดจะมานวดพี่แนะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่แนะแม่มาก็นวดเสร็จแล้ว นวดไทยจ้ะไทยมัสซาจส่วนพี่แนะนวดเท้ากับพี่ออยนวดเท้าจ้ะให้ดูเนาะแล้วเสร็จนวดเสร็จแล้วให้ดูนอกร้านนะจ้าค่านวดก็คือตามปกตินะจ๊ะแต่ว่าให้ทิปคนละร้อยเนาะของแม่เอ็มมาร้อยหนึ่งพี่ออยร้อยหนึ่งพี่แม่ก็ร้อยหนึ่งจ้ะไอ้น้อยก็เดินมารับลูกพอดีก็จะกลับห้องด้วยกันร้านเขาก็อยู่คือเป็นของเป็นของโรงแรมเลยนะจ๊ะเอ่อคนภายนอกก็มานวดได้จ้ะนวดเสร็จกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะถึงห้องแล้วได้ปลาเผาวันนั้นซื้อที่กรุงเทพร้อยยี่สิบแต่มันคนละไซส์อันนี้ไซส์ร้อยหกสิบแซ่บแห้งน้องออยอันนี้ส้มตำไม่ใส่น้ำตาลปูปลาร้าแล้วก็ตำถั่วน้องออยชอบถั่วจ้ะแล้วก็ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแล้วก็ไก่ทอดข้าวเหนียวอยู่ใส่ละไก่ทอดข้าวเหนียวอยู่อืมออยอยู่ถุงใดละแล้วก็ของที่ไปมาวันนี้เด้อได้อันนี้ของเอมม่าไม่เกี่ยวกันอันนี้แล้วก็อันนี้เซเว่นอันนี้ตลาดนัดแล้วก็อันนี้ก็ของลูกสาวพี่ออยส่วนอันนี้ของแม่เอมม่าเนี่ยได้วันนี้จ้ะเนี่ยมีอะไรมั่งเนาะก็เป็นคนตาปลอมอย่างคนแน่แหละเอมม่าได้ของเล่นของเล่นอันต้นกระดองบองเพชรที่เขาที่เขาฮิตช่วงหนึ่งอะสองร้อยเท่าไหร่เนอะโอ้ยสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยยี่สิบเหรอแล้วก็วันนี้ซื้อขนมจากยังไม่มีเวลากินตอนที่มากับแท็กซี่เขาจอดให้นะ